เหนียว
เออ บ่ให้ตกไปอีกบัดนี้
มันเหนียวนะมันแข็ง สิบล้อมันเหยียบ
ไอตัวนี้จะขึ้นด้วยครับนู่น ตัวนั้นขึ้นไปแล้วไอตัวนี้จะขึ้นด้วยครับ น้ำนมเย็นขึ้นด้วยไอ้นมเย็นจะขึ้นด้วยครับ ไอตัวนั้นขึ้นไปแล้วนะ ตัวนั้นขึ้นไปแล้วไอตัวนี้ขึ้นด้วยรออยู่รอขึ้นอยู่ครับ ตัวนี้รอขึ้นอยู่ นี่ขุดปลูกกล้วยนะครับ รถฉบับครอบครัว สวัสดีครับ เรือ ช่องนิลสายเขียวนะครับ นี่ครับไปละอันนี้เราจะขึ้นรถอยู่ อยากขึ้นด้วยครับ
อะไรเนี่ย
ลง YouTube นะ
ฮะ
ลง YouTube ครับ
ถ้าขุดประมาณนี้นะ
ครับ ดินแข็งมากเลยนะ
เหนียว
เหนียวด้วย รถฉบับครอบครัว ทำสวนทำไร่ครับ